สวัสดีครับ มหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนเด้อ มื้อนี้หมอลำอั๋นจะมาเป่าแคน บ่ได้เฮ็ดคลิปตั้งหลายมื้อแล้ว มื้อนี้หมอลำอั๋นไปค้นหาเพลงเก่าๆจะเอามาเป่าให้ฟัง เป็นผลงานเพลงม่วนๆตั้งแต่สมัยอาจารย์ทองมีมาลัยพุ่นผู้ใดเคยได้ฟังกันเพลงชมรมแท็กซี่ต้องม่วนแน่นอนครับ ม่วนเป็นม่วนครับ จังหวะ เดินเดินชมเจอชมรมแท็กซี่เจ้าเก่าหนนะ ดื่มเหล้านั่งอยู่ในร้านภัตตาคารที่ขาประจำส่งรถเข้าอู่เรียบร้อยนี้แม่อีน้อยมานั่งฟังลำแท็กซี่แท็กซี่มาแล้วมาแล้วแท็กซี่คันใหม่หนนะ อ่ะฟังเด้อ เรียบร้อยครับ จบผลงานไปแล้วสำหรับลำเพลินชมรมแท็กซี่ของอาจารย์ทองมีมาลัยม่วนเป็นม่วนนะครับ แต่ถ้าเป็นอาจารย์ทองไมมาลีก็จะเป็นทำนองลำเพนเจ้าพ่อซี่ให้โกยคำซี่ให้ คำฝากจากสาอุรักสาวภูไทยมันจะเป็นแบบจังหวะลำเพนนั่นนะ อันนี้ก็ม่วนคือกันครับ ไม่ว่าจะเป็นผลงานของอาจารย์ทองมีมาลัยก็ดี ทองไมมาลีก็ดี ผลงานเพลงนี้จะต้องอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม ความเป็นอีสานและความม่วนของหมอลำต่อไป ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องมหัศจรรย์หมอลำอั๋นพาม่วนเด้อแล้วก็อย่าหลุด แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของหมอลำอั๋นนะครับ ชื่อว่าหมอลำอั๋นมักปั่น อยู่ใต้ลิงก์คลิปนะครับทำคลิปเกี่ยวกับความตลก หมอลำสร้างสรรค์เนื้อหา แบบมีความปั่นความฮาและสร้างสรรค์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ จบ